ครับก็สวัสดีครับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลครับสำหรับเรื่องราวของการจับรางวัลผู้โชคดี ปีใหม่วันที่ห้ามกราคมหกเจ็ดที่จะถึงนี้นะครับก็ ขอขอบคุณแฟนๆครับที่ร่วม แชร์ประสบการณ์โดยการส่งคลิปไฟล์เสียงภาพหรือว่าไฟล์วิดีโอมาร่วมกิจกรรมกันเยอะพอสมควร มิสเตอร์ชลก็จะค่อยๆเอาลง ในช่องนะร่วมแชร์ นะครับท่านสามารถส่งกิจกรรม ต่างๆได้นะครับทุกช่องทางนะโดย สามารถจะพูดคุยกันก็ได้นะฮะหรือว่าเล่าเรื่องราวประสบการณ์หรือส่งไฟล์ต่างๆมาได้ที่ ไลน์ ไอ ดี ซี เอช โอ เอ็น สองสองสามสอง ครับ ก็ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสิ้นสุดก็วันที่ห้ามกราคมส่วนจากการจับรางวัลนะฮะ ก็จะได้รางวัลอาหารกล้วยไม้และก็ดีรูทของมิสเตอร์ชลนะครับมูลค่าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทอาจจะมีรางวัลกล้วยไม้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นคุณใบไผ่นะครับ ส่ง ไฟล์ภาพและวิดีโอมา แบ่งปัน กันในช่องมิสเตอร์ชล Channel บอกว่าหลังจากที่ใช้อาหารกล้วยไม้และดีรูทของมิสเตอร์ชลไปนะครับ สภาพก็เป็นอย่างที่เห็นนี้ออกดอกดีเหลือเกินนะครับงามจริงๆดีใจมากๆเลยส่งเรื่องราวต่างๆมาร่วมแชร์อันนี้ก็จะเป็นช้างนะครับ ออกดอกสวยงามมากๆนะครับก็ถือว่า ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในเรื่องของการดูแลปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ด้วยนะครับก็มิสเตอร์ชลก็ขอเป็นส่วนหนึ่งนะนี่ก็โหแทงช่อแทงดอกกันสุดยอดนะครับ ก็เห็นแฟนๆมีความสุขนะครับมิสเตอร์ชลก็พลอยมีความสุขไปด้วยอันนี้ก็เป็นช้างเผือกนะคุณใบไผ่ ก็ส่งข้อความมาด้วยนะครับ คุณใบไผ่แกบอกว่าอาจารย์คะ ใช้อาหารกล้วยไม้และก็ดีรูทของอาจารย์ผลผลิตก็จะเป็นอย่างเช่นนี้แล ขอส่ง เข้าชิงรางวัลด้วยคนนะอาจารย์ นะชื่อจริงก็ตามนี้ที่แจ้งมานะครับก็ยินดีครับ ทางช่องมิสเตอร์ชลก็ขอขอบคุณเป็นอย่างสูง
แฟนคลับช่องมิสเตอร์ชลนะครับบอกว่าการที่มิสเตอร์ชลเพาะกล้วยไม้นะ มันเป็นเรื่องยากซะเหลือเกินนะครับ อ้าวไปดูกันมิสเตอร์ชลจะบอกว่า จริงๆมันไม่ยากอย่างที่คิดหรอกครับ หนึ่งปีผ่านไปนะครับ แฟนๆหลายท่านก็ติดตามช่องมิสเตอร์ชลนะครับว่ามันเพาะได้จริงไหมไอ้คนเนี้ยมันขี้โม้หรือเปล่านะครับวันนี้หลายๆท่านก็บอกโอ้โหมันเป็นเรื่องยากมากนะที่มิสเตอร์ชลเพาะกล้วยไม้เนี่ยนี่มันขึ้นเยอะแยะเลยนะครับก็เอาเป็นว่าอย่างนี้ฮะวันนี้ จะมาให้ดูเทคนิควิธีการทำแบบบ้านๆเลยนะครับแล้วก็ จะได้ไม่รู้สึกว่ามันยากนะครับจริงๆแล้วการเพาะกล้วยไม้ไม่ยากอย่างที่คิดหรอกครับ ที่เห็นนี่ก็เป็น มะพร้าวนะครับ มีตัวชนซื้อสำเร็จรูปเป็นมะพร้าวถอดเสื้อนะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นมันฝรั่งกล้วยนะฮะ แล้วก็วุ้นนะครับ และที่สำคัญอยู่ในถ้วยนี้ก็เป็นน้ำตาลทรายเราดีๆนี่แหละครับ เอ่อส่วนอันนี้ก็จะเป็นนิโคตินิกครับเป็น ก็จะเป็นสารเคมีที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ ทั้งหมดเอ่อ เจ็ดตัวด้วยกันแบบบ้านๆนะ เตรียมสารเคมีใส่ขวดเป๊ปซี่เลยนะครับ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับทำกันแบบง่ายๆ แบบลูกทุ่งลูกทุ่งเลยเอามะพร้าวน้ำ เอามะพร้าวเอาใส่มันทั้งอย่างนี้เลยนี่ไปซื้อมาสำเร็จรูปนะฮะนี่มะพร้าวเนี่ยไปซื้อมาสำเร็จรูปใส่มันทั้งแบบนี้เลยนะแกะลงไปเอาใส่ลงไปแบบนี้เลยเดี๋ยวจะหาว่ามิสเตอร์ชลทำยากนะฮะก็ทำมันให้มันอะไรให้มันง่ายๆเอานี่เป็นมันฝรั่งหั่นไปเลยครับไม่ต้องไปสนใจนะหั่นไปเลยนี่ มันฝรั่งครับ หั่นเลย นี่ เดี๋ยวจะหาว่าเพาะกล้วยไม้ยากอันนี้แบบทำแบบนี้มันก็ได้ต้นขึ้นเหมือนกันไม่ต้องห่วง นะ บางทีอย่าทำงานพวกนี้อย่าไปคิดมากนะอย่าไปเรื่องเยอะนะเอากล้วยกล้วยเอาวันนี้เราเตรียมสองลิตรนะฮะ เอาแค่นี้พอ เปลือกเปลือกไม่ต้องปอกมาแล้วเอา ยังไงก็ขึ้นเอาเอาแค่นี้พอกะกะเอาจากประสบการณ์เนาะเอา อันนี้อะไรวุ้นใส่เข้าไป วุ้น <laughs> ทำแบบทำขนมเลยเอานี้น้ำตาลเอา โอ้ใส่เข้าไป อ่ะอันนี้นิโคตินิกหนึ่งเม็ดเอาใส่เข้าไป ไอ้น้ำมะพร้าวเนื้อมะพร้าวเนี่ยเดี๋ยวมันจะ เอ่อไม่น้ำไม่ออกมาเอานี่เอาน้ำออกมาซะอ่า อืมเจาะมันหน่อย จากนั้นจับมันขยับหลบไปทำงานง่ายๆเอา ไอ้ตัวตวงมาเนี่ยถ้วยตวง ก็ใช้เอ่ออันนี้ยี่สิบซีซีนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ประมาณสี่สิบซีซีก็ประมาณขนาดนี้นะอันนี้มันบิ๊กเกอร์ห้าสิบซีซีอ้าว ใส่เข้าไป นะนี่ ตัวที่หนึ่งนะสารเคมีตัวที่หนึ่ง กะกะเอาสี่สิบซีซีเอาแค่นี้ใส่ลงไป อ้าวอย่าไปซีเรียสนะเพาะกล้วยไม้ง่ายนิดเดียวอย่างมิตรชนบ้านนี่สารเคมีตัวที่สองนะ เขย่าก่อนเขย่าขวดก่อนใช้นะอ่ะ แล้วก็เติมเปิดฝาเติมลงไป หกบ้างอะไรบ้างก็อยากจะบอกว่ามิตรชลทำเรื่องยากๆนะวันนี้มิตรชลก็มาทำเรื่องให้ง่ายๆเข้าไว้ นะ ก็จะได้รู้สึกว่าเออฉันก็ทำได้นะนี่ตัวที่สามเขย่าขวดก่อนใช้เช่นกัน อืม เติมเข้าไปสี่สิบซีซีนะกะกะเอาประมาณ โดยประมาณนะ ก็ทำอย่างเงี้ยนะจนถึงตัวที่เจ็ด ก็ตัดภาพไปตัวที่หกเลยนะเนี่ยเดี๋ยวมันเสียเวลาไม่ใช่เหรอก็ทำแบบนี้ฮะตวงมาสี่สิบซีซีก็ใส่ลงไปเนี่ยฮะ มันไม่ใช่เรื่องยาก ทำไมถึงต้องใช้สี่สิบซีซีเพราะว่าอัตราส่วนอาหารตัวนี้ใช้ยี่สิบซีซีกับน้ำหนึ่งลิตรนะฮะอ่ะตัวที่สี่ ทำกันเห็นเห็นแบบเนี้ย จะบอกว่ายากยังไงเนี่ยโอ้โห ง่ายแสนง่ายเอา กากะอีกแล้วนะ ตัวสุดท้ายนี่ เอาหลังจากที่เราใส่ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับวัสดุอุปกรณ์ของมิตรชลก็แบบบ้านๆเนี่ยไอตัวปั่นแบบซื้อมาแบบราคาถูกๆประกบลงไปเลยนะแล้วก็ เอามอเตอร์ตัวปั่นเนี่ยนะมาใส่เลยนะ เดี๋ยวได้รู้กันว่ามันจะปั่นได้ไหมไม่ได้หั่นไม่ได้อะไรเลยเอา ทำกันแบบง่ายๆแบบลูกทุ่งจริงๆนะถือว่าวันนี้มิตรชลจัดไป ใครบอกว่ายากเพาะกล้วยไม้เอานี่ กดครับ วาง จะเหลือเลย ละเอียดยิบ แค่นี้ครับส่วนผสมคลุกเคล้ากันได้ที่นะ ส่วนผสมคลุกเคล้ากันได้ที่แล้วเดี๋ยวเราไปเติมน้ำให้ครบสองลิตร เปิดออกมาดูสิมันละเอียดไหมถ้ามันไม่ละเอียดเดี๋ยวกรอกลงขวดไม่ได้โอ้โหเหมือนขนมเลยนะเพาะกล้วยไม้ง่ายนิดเดียวเนี่ยดูดูเขาทำ เราก็ไปหาถ้วยตวงมานะนี่ถ้วยตวงนี่โอ้โหรุ่นพระเจ้าเหานะอุปกรณ์ไม่ต้องแบบดีเดเลิศหรูอะไรไทยใส่เข้าไปเลยครับเพื่อจะรู้ว่า ในเนี้ยเราเตรียมแล้วส่วนผสมมันได้สักเท่าไหร่นะ เดี๋ยวมาดูกันว่ามันได้เท่าไหร่ขาดเท่าไหร่เราเติมให้ ครบสองลิตรอันเนี้ยดูตัวเลขแล้วเนี่ยมิตรชลกะกะดูอยู่ได้อยู่ที่ประมาณ เจ็ดร้อยซีซีนะครับ ก็เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเติมน้ำอีก หนึ่งพันสามร้อยซีซีเท่ากับสองลิตรพอดีเท่ากับ สองพัน ซีซี เอาละครับน้ำมาแล้วก็เติมลงไปเลยนะฮะเอาให้ครบ สองพัน ซีซีนะฮะดูง่ายๆกันนะ สองพัน ซีซีเป๊ะครับท่านผู้ชมนี่ฮะ สองลิตรพอดีนะการเตรียมอาหารสองลิตรเท่านี้ครับนำไปเพาะกล้วยไม้ได้หนึ่งฆ่าเชื้อมันก็จะกลายเป็น วุ้นสำหรับเพาะกล้วยไม้ ก็นำ อาหารที่เราทำไว้นะ มาเติมเลยครับเติมใส่ขวดนี่ เติมเข้าไปเลย ถ้าปั่นไม่ละเอียดมันจะก็ลงยากอยู่เหมือนกัน ส่วนอันนี้ก็เป็นขวดเพาะนะฮะใช้ขวดเล็กนี้สำหรับเพาะเมล็ด ก็ใส่ไปสักหน่อยนึงแค่นี้ ก็น่าจะพอนะแค่นี้ประมาณนี้ก็เพาะเมล็ดได้ละ
ครับเมื่อนำเอาอาหารกรอกใส่ขวดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อุดจุกยางครับ แล้วก็ นำไปนึ่งฆ่าเชื้อนะครับ ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด องศาครับ นานสัก สิบห้า นาทีนะ ก็ สามารถจะ นำไป เป็นวุ้นสำหรับเพาะเมล็ดกล้วยไม้ได้นะ หรือว่าจะเป็นวุ้นเกลี่ยวุ้นดำก็แล้วแต่นี่ก็ขั้นตอนกระบวนการกำลังนึ่งอยู่ เมื่อนึ่งเสร็จเรียบร้อยเราก็นำเอาฝักกล้วยไม้ที่เราผสมพันธุ์เอาไว้นะฮะ มาเพาะ ใส่เข้าไปในขวดนะ มันก็จะงอกเหมือนอย่างภาพเล็กๆในมุมจอนะ เห็นอย่างนี้เนี่ยเป็นล้านต้นนะครับ ก็ ขอให้แฟนๆที่สอบถามมานะครับ ว่ามันทำยากเหลือเกิน จริงๆแล้วไม่มีอะไรยากเกินไปกว่าที่ มนุษย์เราจะทำได้หรอกครับ ถ้าเราเข้าใจและทำได้เนี่ย มันก็จะเป็นการสร้างงานสร้างอาชีพนะที่ดีมากๆนะครับ นี่ก็ เป็นการ ออกจากขวดตั้งแต่ไม้เล็กๆนะมาอนุบาลปลูกเลี้ยงไว้รอดทุกเม็ดครับ ไม้ที่เพาะเลี้ยงด้วยวิธีนี้จะแข็งแรงมากๆสำหรับมิสเตอร์ชลครับก็มีวัตถุประสงค์เพียงแค่ อยากจะเผยแพร่ความรู้นะครับ เพราะว่า ความรู้และประสบการณ์เหล่านี้ไม่ใช่ว่าหากันง่ายๆนะครับ ก็สำหรับท่านใดที่สนอกสนใจในเรื่องของการ เพาะเมล็ดกล้วยไม้ด้วยตนเองนะครับ ก็ มิสเตอร์ชลก็ยินดีนะครับ เป็นที่ปรึกษานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ